ว่ายังไงน้องของขวัญ อืมอืมอืมคอแข็งแล้วมั้ยลูก อืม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  อ้าวอ้าวเป่าน้ำลายโชว์กล้องซะอย่างนั้น อืม อืม อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  อืม อืม อืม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  น้องของขวัญ อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใครอยู่ในกระจกเนี่ย ใครคะเนี่ยของขวัญใครเนี่ยหืม หืมใครเนี่ย หืม หืมอะไรคะ อือหือหืออย่าร้องนะอย่าร้องนะ แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวโวยวายแล้วโวยวาย อืมอืม อ้าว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  เอ้ยทรงตัวไม่อยู่ทรงตัวไม่อยู่ อืมอืมอืมออกฤทธิ์ออกเดชนะ อืม อืม จ๊ะเอ๋ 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 ใครเนี่ย ใครเนี่ยโอ้ย หืมหืมเด็กที่ไหนเนี่ย หืม น้ำลายย้อยแล้ว หืม หืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาตีนเขี่ยทำไมอ่ะ หืม หืม